สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 27 มกราคม ปี 2567 นะครับผมนะวันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงสำหรับใครหลายท่านที่มองหาในเรื่องของเงินด่วนนะครับผมนะถ้ามีแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว ลองมาฟังเป็นแนวทางนะครับในเรื่องของการกู้เงินด่วนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ต้องไปธนาคารนะสะดวกครับผมแล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำอนุมัติไวอันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของสินเชื่อตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแนะนำนะครับเดี๋ยวยังไงส่งลิงก์นะครับเข้าไปดูลิงก์ดูรายละเอียดวิธีการสมัครกันนะครับ สำหรับในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางด้านของธนาคารกรุงไทยเป็นเจ้าภาพหรือว่าผู้ดูแลสำหรับนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับในส่วนของโครงการสินเชื่อตัวนี้ก็อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งนั่นหมายความว่าธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ดูแลหรือให้สินเชื่อตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าวงเงินสูงไม่ต้องมีคนค้ำสำหรับลูกค้าทั่วไปผ่อนสบายหมื่นละ10 บาทต่อวันนะฮะวงเงินสูงสุดเนี่ย1 ล้านบาทเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 20% นะครับผมนี่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะสำหรับรายละเอียดใครที่สนใจก็ลองดูแล้วกันนะครับซึ่งสินเชื่อตัวนี้ก็มีมานะครับในพักหนึ่งละในการกู้ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากคือมีเงื่อนไขพอสมควรแต่วันนี้ล่าสุดนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะนะครับกู้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมีบัญชีกรุงไทยเน็กนะก็สามารถที่ดำเนินการได้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ สำหรับใครที่ผ่านการอนุมัติแล้วก็จะได้รับข้อความแบบนี้เลยคุณสามารถเริ่มต้นใช้กรุงไทยใจป้ำได้แล้วนะครับมีการกู้สินเชื่อหรือว่าอนุมัติสินเชื่ออยู่ที่ 30,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยตามที่บอกไปค่าธรรมเนียม 15% นะครับผมอันนี้ก็ระบุชัดเจนนะว่าจำนวนเงินผ่อนชำระต่อเดือนเดือนละกี่บาทนี่นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่า เรา รับหรือว่าขอสินเชื่อนะครับที่จะได้รับการอนุมัติเนี่ยจำนวนเงินเท่าไหร่อย่างที่บอกไปครับสูงสุดที่1 ล้านบาทนั่นเองอันนี้คือกรณีที่ใครไปสมัครแล้วนะครับผมนะท่านได้ผ่านการอนุมัติก็จะได้ข้อความดังกล่าวแบบนี้นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กรุงไทยใจป้ำนะครับ สำหรับสิ่งที่น่าสนใจนะครับในกรณีดังกล่าวนี้นะครับเราจะต้องนะครับมีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะนี่ประเด็นที่1ประเด็นที่2ครับผมเราจะต้องนะครับมีการสมัครเป๋ามีตังเสียก่อน นะครับผมก็บางท่านอาจจะไม่มีกรุงไทยเน็กใช่ไหมหรือว่าบัญชีกรุงไทยเนี่ยในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยจะให้เราไปเปิดนะครับเป๋ามีตังก่อนซึ่งก็เป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับเป๋ามีตังถ้าเราเปิดหรือว่ามีนะครับในเรื่องของเป๋ามีตังแล้วเนี่ยก็ทางด้านของธนาคารเวลาอนุมัติใช่ไหมก็คือกรุงไทยเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยในสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำเนี่ยเขาก็จะโอนเข้ามาที่นี่ก็คือเป๋ามีตังทีนี้ในส่วนของเป๋ามีตังเราทำไงต่อเราก็โอนไปนะครับธนาคารเนี่ยนะครับโอนเงินดังกล่าวเนี่ยออกมาที่ธนาคารที่เรามีอาจจะเป็นธนาคารอื่นๆเนาะเช่นกรุงเทพกรุงไทยนะครับออมสินธกส.อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็จะง่ายไหมนะครับเขาก็ใช้ในเรื่องของเป๋ามีตังโอนเข้ามาสู่ธนาคารทั่วไปของเรานะครับในเรื่องของคุณสมบัติผู้สมัครใช้บริการครับเป็นบุคคลธรรมดาที่มีบัตรประจำตัวประชาชนอายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับอันนี้สำคัญนะแล้วก็จะต้องใช้บริการต้องมีอีเมล address นะครับคือต้องมีนะครับสมัครอีเมลด้วยนะต้องมีอีเมลอันนี้คือสิ่งที่เราควรต้องรู้หรือว่าต้องทราบนะครับทีนี้ในกรณีที่เราไม่ได้เปิดหรือไม่ได้มีนะครับเวลาเราเข้าไปเพื่อจะสมัครนะครับสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำเนี่ยเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้ท่านกรุณาเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เป๋ามีตังจากเมนูบริการก่อนเริ่มการสมัครขอสินเชื่อนะอันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ถ้าท่านสมัครแล้วก็สามารถดำเนินการสมัครสินเชื่อได้เลยนะครับอันนี้เป็นด่านแรกนะอันนี้ควรต้องรู้ถ้าเราอยากจะสมัครนะครับ ทีนี้ในเรื่องของขั้นตอนมาดูกันนิดนึงครับก็แน่นอนว่าต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่าต้องดาวน์โหลดตรงนี้มาถูกไหมเมื่อเรากดเข้าในเมนูแอปเป๋าตังก็จะมาหน้าหลักแบบนี้ซึ่งก็จะมีอะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับให้ท่านกดบริการนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับปุ่ม4จุดตรงเนี้ยบริการเมื่อกดบริการมาแล้วในกรณีที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับเป๋ามีตังก็เข้าไปบัญชีเงินฝากเป๋ามีตังตรงนี้นะครับแล้วก็อะไรครับดำเนินการนะครับเกี่ยวกับการสมัครหรือว่าเปิดบัญชีออมทรัพย์เป๋ามีตังเสียก่อนนะครับถ้าเราดำเนินการนะครับในเรื่องของการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาสู่นะครับในเรื่องของการสมัครสินเชื่อนะครับออนไลน์ตรงนี้นะมันจะมีอยู่ตรงนี้เลยก็คืออยู่หน้าบริการเช่นเดียวกันนะครับส่วนวิธีการนะครับในเรื่องของการเปิดหรือการสมัครเป๋ามีตังยังไงก็ดูวิธีการเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันอันนี้ก็แจ้งกัน step เป็นแบบนี้นะครับสมมติว่าเรามีการสมัครแล้วก็มีบัญชีออมทรัพย์เป๋ามีตังเรียบร้อย step หรือกระบวนการขั้นตอนนะครับในแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านก็มาหน้าบริการเหมือนเดิมกดปุ่มสินเชื่อนะที่เป็นไอคอนแบบนี้นะครับหรือข้อความบอกว่าสมัครสินเชื่อออนไลน์ตรงนี้นะครับเมื่อสมัครมาแล้วนะครับผมก็จะมาปรากฏในส่วนของหน้านี้เลยนะครับก็คือเป็นสินเชื่อสำหรับลูกค้าทั่วไปผ่อนสบายหมื่นละ10 บาทต่อวันวงเงินสูงสุด1 ล้านบาทนะครับผมนี่เรามาดูกันนิดนึงครับ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยครับออกสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำกู้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่ากรุงไทยเน็กนะครับได้วงเงินสูงสุด1ล้านบาทผ่อนหมื่นละ10บาทต่อวันนะครับคิดจากดอกเบี้ย 20% ต่อปีผ่อน 60 เดือนสำหรับนะครับจุดเด่นผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ วงเงินกู้ฉุกเฉินครับสูงสุด 5 เท่าของรายได้ต่อเดือนสูงสุด1ล้านบาทนะไม่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็กู้เงินก้อนนี้ได้นะครับเพียงมีรายได้ต่อเดือน 15,000 บาทขึ้นไปอันนี้ก็นะเป็นจำนวนที่พอได้อยู่นะครับไม่ต้องมีหลักประกันหรือว่าคนค้ำประกันนะครับกู้สินเชื่อเงินก้อนอนุมัติไวง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็แอปกรุงไทย Next นะฮะก็วันนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดนะตามนี้วงเงินเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากรณีเป็นบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำนะครับสูงสุดไม่เกิน5เท่าของรายได้ และไม่เกินนะครับ1ล้านบาท ส่วนกรณีผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยทั่วไปอันนี้สามารถกู้สูงสุดได้5เท่าของรายได้สุทธิแล้วก็ไม่เกิน 0.5 ล้านบาท นะครับผมก็เป็นสิ่งที่แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับอันนี้ก็คือความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับหรือว่าเอกสารนะฮะที่จะต้องเตรียมเกี่ยวกับสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำนี้นะครับก็แบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆถ้าเป็นพนักงานที่มีรายได้ประจำเนี่ยเขาจะให้ท่านเตรียมก็คือเป็นในเรื่องของ statement ย้อนหลัง3เดือนวงเล็บครับบัญชีที่รับเงินเดือนนั่นแหละนะครับสลิปเงินเดือนล่าสุด1เดือนครับที่ระบุหน่วยงานต้นสังกัดจ่ายเงินเดือนอันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมตามนี้นะครับส่วนถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระนะครับผมก็จะต้องมี statement ของบริษัทหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะพูดง่ายๆคือมีบัญชีรายรับรายจ่ายนั่นแหละย้อนหลังเนี่ย6เดือนนะครับหนังสือทะเบียนผู้ถือหุ้นหรือว่าหนังสือรับรองการจดทะเบียนที่แสดงอายุกิจการตั้งแต่1ปีขึ้นไป นะครับผมนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับเอกสารประกอบการสมัครในแอปพลิเคชันเป๋าตังสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำนะครับผมตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็นพนักงานนะครับที่มีรายได้ประจำนะหรือในเรื่องของประกอบอาชีพส่วนตัวหรืออิสระนั่นเองนะครับช่องทางการสมัครขอสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำเนี่ยนะครับก็หลักๆมี2ช่องทางนะครับผมตามที่บอกไปครับนะก็คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอันนี้ก็คือที่มาแนะนำในวันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะครับผมก็สามารถดำเนินการได้นะครับอย่างที่บอกไปครับว่ามันมีกระบวนการขั้นตอนนะฮะเดี๋ยวยังไงเอาลิงก์มาให้นะครับใต้รายละเอียดคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็ไปดำเนินการทำทีละ step หรือว่าทำทีละขั้นตอนซึ่งก็มีขั้นตอนนะฮะของเขาอย่างละเอียดและชัดเจนซึ่งทางด้านของธนาคารกรุงไทยได้ทำนะครับในเรื่องของวิธีการสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับอย่างที่บอกไป เมื่อเราดำเนินการถูกต้องและก็ผ่านการอนุมัติ เราก็จะได้ข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับผมที่ปรากฏข้อความขีดถูกสีเขียวตรงนี้นะคุณสามารถเริ่มต้นใช้กรุงไทยใจป้ำได้แล้วนะครับดังกรณีตัวอย่างนี้นะครับผมก็คือกู้มา 30,000 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีอัตราดอกเบี้ยต่อปีค่าธรรมเนียมบัญชีรับเงินสินเชื่อนะครับบัญชีตัดยอดผ่อนชำระอัตโนมัตินะครับอันนี้คือก็จะมีนะเขาเรียกว่าให้ผูกกับบัญชีธนาคารด้วยแล้วก็จำนวนเงินผ่อนนะครับต่อเดือนอันนี้เขาดูในเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับวงเงินอนุมัตินะแล้วก็มาคำนวณในเรื่องของการผ่อนชำระคืนตัวนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวอย่างที่นำมาอัปเดตนะครับขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งจากทางด้านของธนาคารกรุงไทยที่แบ่งปันในเรื่องของเกี่ยวกับนะครับในเรื่องของการกู้สินเชื่อนะครับหรือเรียกว่าเงินด่วนฉุกเฉินนะครับผมผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตาม step ที่แบ่งปันดังต่อไปนี้นะครับผมยังไงใครที่ไปดำเนินการแล้วนะครับติดขัดประการใดพิมพ์มาแบ่งปันกันใครที่กู้สำเร็จก็พิมพ์มาแบ่งปันกันนะครับยังไงใครที่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้ดูรายละเอียดในเรื่องของคอมเมนต์ก็น่าจะได้เป็นแนวทางสำหรับในเรื่องของการกู้สินเชื่อดังกล่าวที่ว่านี้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังว่ากันนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในเรื่องของข้อมูลดีๆนำมาแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลกันเนาะสิทธิสวัสดิการต่างๆที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านก็จะนำมาแบ่งปันและก็เพื่อจะไม่ให้ทุกท่านพลาดสิทธิสำคัญเหล่านี้นะครับผมเอาละนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ